สวัสดีครับพบกับผมช่างบิ๊กครับผมเช่นเคยแห่งสถานีเฟิร์สการยางนะครับนี่ฮะตรงข้าม กับร้านเฮียเปียวหมูกระทะนะครับผมนี่หน้าร้านก็ประมาณนี้นะครับก็มาอีกหนึ่งคันมิตซูมิราจเอ้ยแอททาร์นะครับคันนี้ ก็ มาด้วยอาการ แอร์ไม่เย็นนะครับ เนื่องจาก พัดลมพังนะครับพัดลมจริงนะครับรุ่น พัดลมหม้อน้ำนะครับมันเป็น2 step นะครับรุ่นนี้ก็ใช้ความร้อนหม้อน้ำแล้วก็พัดลมแอร์นะครับตัวเดียวกันนะครับ นี่ฮะของใหม่มาแล้วนะครับเปลี่ยนเฉพาะตัวพัดลมนะครับ ก็ตอนนี้จะมาบอกวิธีการรื้อถอดเปลี่ยนพัดลมนะครับหม้อน้ำก็มิราจก็จะมีนี่ฮะ ชุดกรองอากาศนะครับแล้วก็ลิ้นปีกผีเสื้อนะครับแล้วก็คานหน้าจะมีน็อต2ตัวนะครับอยู่ตรงนี้ นี่ฮะสองฝั่งซ้ายขวาแล้วก็นี่ฮะกระจังหน้า ไล่ถอดออกเลยครับเป็น น็อตนะครับแล้วก็ จะมีเบอร์10 1ตัวตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ถอด ชุดปลั๊กนะครับของพัดลม ออกแล้วก็ค่อยยกโครงพัดลมขึ้นมานะครับไม่ต้องถอดกันชนหน้านะครับบางคนถอดกันชนหน้าถอดรื้อเยอะนะครับก็อันนี้ถอดง่ายๆนะครับเน้น service ไวนะครับถอดลิ้นปีกผีเสื้อ ก็เป็นก๊อกแก๊ปเบอร์10นะครับก็ แต่ท่อน้ำก็ไม่ต้องถอดนะครับแต่ว่าถอดแค่น็อตเบอร์10 4ตัวแล้วก็ดูเหลียงออกนะครับก็อันนี้ ปัญหาความร้อนนะครับแล้วก็ เนื่องจากนี่ฮะพัดลมหมดสภาพ นะครับพูด นี่ฮะ คราบเขม่าพัดลมใหม่แน่นอนนะครับอันนี้ของใหม่นะครับ ตรงรุ่นนะครับเป๊ะๆนู่นโลโก้มิตซูนะครับอันนี้ก็ งานของเทียมทั่วไปไม่แนะนำให้ใช้นะครับเนื่องจากพัดลมมิตซูนะครับตัวนี้มันจะแกว่งนะครับใบพัดมันสิแกว่ง มันสิฟัดฟัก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 จริงนะครับมันสิบกลมนะครับก็เบิกแคชจบนะครับแพงหน่อยแต่จบนะครับก็ประมาณนี้สำหรับมิตซูมิราจอาการแอร์ไม่เย็นนะครับความร้อนขึ้นนะครับพัดลม หน้าเครื่องเสียแล้วก็ก่อนมันจะเสียส่วนมากนะครับรุ่นนี้มันจะมีพัดลมใบมันจะแกว่งอยู่อย่างนี้ก่อนนะครับก็ให้เริ่มเปลี่ยนได้แล้วนะครับเพราะว่าไม่งั้นมันจะมาฟาดหม้อน้ำเจ้าแตกครับพอหม้อน้ำแตกนะครับเสียเงินเพิ่มหม้อน้ำอีกลูกหนึ่ง 2,000 กว่าบาทนะครับก็จากจะเปลี่ยนแค่พัดลมได้เปลี่ยนทั้งหม้อน้ำทั้งย้ำยาหม้อน้ำอีก อันนี้ก็รีบเปลี่ยนก่อนนะครับก่อนที่มันสีห้างร้ายกว่านี้นะครับก็มีหลาดอีกตัวนึงนะครับเรื่องกรองอากาศนะครับ มันดังก๊อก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 นะครับนี่ไอตัวเนี้ย มันจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ มันชอบดังนะครับเนื่องจากลูกยางเนี่ยมันใส่ลูกยางตัวเดียวนะครับนี่ ลูกยางหูกรองนะครับตัวเดียวนะครับพอใช้ไปสักระยะ คือตัวนี้นี่ครับมันหลวมเห็นไหมครับนี่ มันก็สิสั้นมันก็สิดังก๊อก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 นี่นะครับก็อันนี้ก็เดี๋ยวเอา เทปผ้านะครับพันให้มันแน่นแล้วก็เดี๋ยวยัดแล้วก็เปลี่ยนลูกยางตัวนี้ใหม่ให้ลูกค้าด้วยนะครับนี่แล้วสีอยู่มองนี่นะครับ ก็ประมาณนี้มิตซูมิราจนะครับกับอาการ แอร์ไม่เย็นนะครับมีเสียงพัดลมดังหน้าเครื่องแล้วก็มิดตับไปซื้อๆเลยครับพัดลมนี่พังแล้วใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ ก็เอามาให้ดูไม่ชมนะครับมิตซูแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้ก็สวัสดีครับ